สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราทุกคนก็อยู่ในช่องดูยังอ่ะ
ดูยังอ่ะ
ตื่นตื่นค่ะทุกคนตื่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 น
ไปยังไง
ก็ซดเบียร์ปัก
ลอง กระป๋อก
เราก็ได้รู้แล้วว่าบอสเนี่ย โกงเป็นลูกน้องของสุกิชิ
ก็คือเป็นคู่แข่งชาบู ก็เลยจะมาดับฝันซะเลย <laughs>
เป็นลูกน้องของเคนจิให้ตามมาสืบเรื่องราว
เออพอด้วยความที่เขาโดนบังคับนะจะโดนขู่ฆ่าขู่อะไรไป
ใช
ซึ่งเราก็ไม่รู้ไงว่าเรื่องหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรจะโดนนำตัวไปไหมหรือว่าใครอะไรยังไง
่ อืมมาช่วยหรือเปล่าแต่แบบส่ลบยกตึกอะ
ใช
<laughs> อะไรป่ะทุกคนเลยอะ
อร่อยจนสลบอะสโลแกนร้านอะ
อ่ะก็มาเป็นห่วงแหละเดี๋ยวก็รอดูว่าจะทำยังไงสงสารแต่น้องนั่นแหละ
ใช่นะไอ้พวกแก๊งเดอะแก๊งเกมของเขาเนี่ยจะรับมือกับเคนจิได้หรือไม่
ไอตัวจิ๋ว นั่นน่ะสิ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูเลยจ้ากับ
พี่นักเลงที่รัก
พี่นักเลงที่รัก
ทุกคน กลับไปก่อนเถอะแต่ผมจะไปตามหากายเอง
ให้พวกพี่ไปช่วยนะกายก็น้องพี่เหมือนกัน
มันอันตรายเกินไป พวกพี่กลับไปก่อนเถอะ
หลายคนช่วยกันน่าจะหาได้เร็วกว่านะ
อืม
ให้เจ๊ช่วยอีกแรงนะทิว
ผมบอกว่ากลับไปก่อนไง
อุ้ย
พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
วินอะไรอ่ะ
น่ากลัวทุกคน
คือมันซับซ้อน มันไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะ แต่ตอนนี้ผมพูดอะไรไม่ได้ กลับไปก่อนเถอะ ผมขอร้องละทุกคน
เจไว้ใจทิวได้ใช่ปะ
กายคือทุกอย่างของผม ผมจะพากายกลับมาให้ได้
งั้นนายก็ต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้ อย่าให้ถึงมือฉัน
เอ้ย
นี่
ไปเถอะ
หัวหน้าแก๊งมาเฟียทีมใหม่ นำโดยเจ๊ไผ่
จริง <laughs>
เจอกายแล้วบอกพวกเราด้วยนะพี่ทิว
ออกเลยเฮีย
ก็คือเตรียมการไว้ก่อน
ให้บอสอยู่ที่ไหนกายต้องอยู่ที่นั่นแหละ พวกมัน คงเตรียมคนไว้ต้อนรับเรา ดีเฮีย อยากระบายอยู่พอดี
ห่างมานาน
<laughs>
โอ้โห
โอ้โหไป
โหมันไม่เหาะขึ้นแบบว่าเมื่อกี้อู้เอ้ย
แสดงว่าป๋าก็เสียลูกน้องไปสองคนแล้ว
ใช่
ทางเคนจิแล้วก็ทิว
อืมโอ้ยอย่าทำลุง
<laughs> เอ็นดู
อืม อืมโอ้ย สองลุม สองลุมไหมอันนี้
โอ้โหไม่ธรรมดานะพี่ตุล
สองลุมสิบนะเนี่ยสภาพเนี่ย โอ้ยว้ายว้าย
ลองนะ ช่วยด้วยพี่เดียว ช่วยผมด้วยพี่ ช่วยผมด้วยพี่เดียว มาช้าจังนะมึง มึงทำแบบนี้ทำไมวะ
มาช้ามัวแต่เซ็ตผมอยู่
ไม่ว่าเหตุผลอะไรอ่ะ กูมาแล้ว มึงปล่อยกายไปได้ละ คนอื่นไม่เกี่ยว
คนอื่นเหรอวะ มึงบอกว่าไอ้หน้าหวานเนี่ย เป็นคนอื่นของมึงเหรอวะ
มึงว่าเขาจะห่อได้ปะ
ก็อาจไม่ได้ ว้ายว้าย อุ๊ยเอาไปตอนไหนอ่ะ มันจะได้ มันจะได้เห็น นั่น
คนอย่างมึงอ่ะกูรู้ว่าไม่กลัวตายหรอก
ที่โก
แต่ถ้าอยากให้มึงเจ็บ กูจะปล่อยให้มึงได้ใช้ชีวิตอยู่กับความเสียใจ ที่ช่วยคนรักไม่ได้
อุ๊ย
ยิงน้องเหรอ
โอ๊ย
อุ้ย เอาแล้วปะ เออมันก็ต้องแล้วเนาะ
ให้มันจบไม่งั้นก็ไม่มีความสุข
<laughs> นอนรอเลยเหรอ
เฮีย
แล้วให้ พระเอกขับ
ก็รถรถใครก็ขับเองดิ
อุ้ย
ผมยังไหวพี่ทิว
ผม เดี๋ยวนี้ซีรีส์เขาชอบชวนไปอาบน้ำกันเนาะ อุ๊ย
อาบจริง
พี่ทิว
อาบจริง
ขอบคุณที่ยอมเสี่ยงไปช่วยผมนะครับ
ไป
จะงอยผมแล้วเนาะทำไงได้ไง
พี่จะปกป้องกายไปตลอดนะ
สวยนี้
อุ๊ย
โอ้โหพี่ฟองมันเยอะไปหน่อย
อุ๊ย เอ้ย
แปลว่าอะไร
มันก็คงจะฉ่ำแหละ หลังจากนี้
เฮาสิอยู่ด้วยกันตลอดไป
นอนอุ่นด้วย
อีกหนึ่งแมตช์
ว่าเราควรจะใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆหรือไม่
เออ
เคนจิเหรอ อ๋อคุณคือพี่ทิวมาอยู่ก่อน
พามันมาด้วยทำไมวะ
เขาช่วยชีวิตผมไว้ครับป๋า
เขาช่วยชีวิตแค่นั้นนะนะ ไร้ประโยชน์ว่ะ
เขาน่าจะต้องการที่พึ่ง คืนเขาอยู่ที่นั่นต่อเขาตายแน่
ผมจะไม่มีวันทรยศแล้วครับ ผมสัญญา ผมจะเป็นลูกน้องที่ซื่อสัตย์ ผมจะภักดีนะครับ ช่วยผมด้วยนะครับ
อืมสภาพก็โดนซ้อมมา
งั้นก็ขึ้นอยู่กับทิวแล้วกันนะ
อุ๊ยกูลืมไปว่าน้องยังเรียนอยู่เนี่ย
เฮ้ยกาย ทำไมจ้องหน้ากูงั้นวะ งั้นไปกินข้าวร้านลุงดำกัน อ่ะ นี่สตรอเบอรี่สมูทตี้ที่มึงชอบอ่ะ
นี่มึงไม่โกรธกูแล้วเหรอ
กูจะโกรธมึงเรื่องอะไร
เออ
เอ้า ก็ที่มึงกูบอกมึง
มึงเป็นเพื่อนสนิทกู กูจะโกรธมึงลงได้ยังไง
แอป
เราสองคนนะ ยังเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ
ซิงอะไรวะ
เหตุผลคือ
นี่พี่เป็นอะไรของพี่ อยู่พี่มาทำแบบนี้กับผมได้ไงอะ
เออ
อืม
แล้วพี่จะไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ เราผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะนะเว้ย พี่ยังไม่รู้อีกว่าผมอยากอยู่กับพี่อะ
เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก มันอันตรายเกินไป อยู่ไม่ได้ปล่อย พอได้แล้วกาย พูดดีๆมึงก็ไม่ฟัง
เฮ้ย
พูดความจริงก็ได้ ที่ผ่านมากูแค่พอใจมึงเฉย ถ้าได้สักครั้งก็คงดี แต่กูก็ได้แล้วไง แค่นั้นแหละ
เอ้ย
ออกไปจากร้านกูได้แล้ว
เหมือนหมูเหมือนหมาเหมือนหมูชาบูด้วย คุณจี้มีอันนี้ด้วย เมื่อกี้ ของไทย
พี่เคนจิ มาเดี๋ยวผมช่วยพี่ ระวังนะพี่
อ๋ออ๋ออ๋อเจ็บอ๋อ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 เจ็บ อ๋ออ๋ออ๋อเจ็บจะทำกับใจ
ผมส่งข่าวให้พี่ทิวเรียบร้อยแล้วนะครับ
รู้ละ
ก็ยังไม่หยุดเหรอ
พี่เลิกยุ่งกับพี่ทิวเถอะครับ เขาไม่ได้อยู่กับป่าแล้ว ไม่มีอำนาจอะไรแล้ว ไม่มีใครแย่งบารมีพี่ได้แล้วนะครับ
มึงคิดงั้นเหรอวะ คิดว่าคนอย่างป๋าจะขาดมือขวาอย่างไอ้ทิวได้วะ
ปลาทูเหรอ
น่าจะใช่
ถ้าทอดก็คงกินได้แหละมั้ง
นั่นไง
มานี่ได้ไงอะ
กูแค่คิดว่ามึงน่าจะอยู่ที่นี่
แล้วมึงมายืนอยู่นี่ตั้งนานทำไมไม่เรียกกูอะ
กูแค่ให้เวลามึงอยู่กับตัวเอง จนกว่ามึงจะพร้อมเดินออกมา
อืม
สุดท้ายต้องเลือกแบบไหนหัวใจ ช่วยบอกอะไรให้รู้สักอย่าง
นี่มันซีนพระเอกกับนางเอกนี่
ถ้าเกิดเลือกเขา
ไม่เป็นไรนะมึง
จะไม่เสียใจใช่ไหมช่วยรับฟังได้ไหมหัวใจไม่อยากให้ใครต้องทนเพราะฉันมันยากเกินไปต้องเลือก
กูอยู่นี่
ฮะ
อะไรทางไหนดี
งงดิงงเลยงงละสิท่า
ฟาวเดอร์หรือเมอร์เมดก็ได้ช่วยด้วย
<laughs> เคาะ
ตรงนั้นอะเคาะหน่อยเตือนจะให้มันตื่นหน่อย
ตั้งสติกันนะทุกคน
เออ
มันไม่สามารถมีใครดามใจเราได้ในเสี้ยว
อืม ใช่มันไวเกิน
วินาที อืม ถูกต้อง
ลองไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันระบายก่อน
เออใช่ก็นะลองหาทางออกอื่นก่อน
ไม่ใช่ว่าเออจะวนกลับมาเอาเพื่อนเป็นแฟนอีกมันความสัมพันธ์นั้นมันไม่ไม่ควรจะเกิดขึ้นดีกว่า
จริงเพราะเราถ้าถ้าคนจะรักอ่ะมันรักกันตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่
แต่รักกันที่หลังอะไรไม่ติด
แต่ถ้าเราเลิกกันเราก็เป็นเพื่อนกันได้ไหมล่ะใช่ไหม
<laughs> ติด <laughs> เฮ้ยเอ็นดูอ่ะก็คงสงสารพี่ทิวแหละมันหลายอย่างอะเนาะเขาก็ไม่ใช่คนปกติธรรมดาเขาก็
ก็ได้อยู่ มันต้องแบบเหตุจำยอมอะที่จะต้องพูดแบบนั้นอะไรเงี้ยแรงมาก
อืมเขาก็คงไม่แบบไม่อยากให้น้องมาเสี่ยงอันตรายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะคงอยากจะไปจัดการเคนจิก่อน
ใช่ให้มันสิ้นซากนะ
จริงเคนจิมันก็ดื้อด้านเนาะ
จริงแสดงว่านั่นแหละห่วง
เออรักเขา
เพราะรักตั้งแต่แรกเห็นนะนี่ว่าตั้งแต่ที่เขามองปะกัน
อ๋อตรงนั้น
ใต้ตึกอะเออ
แล้วก็อุ๊ยคนนี้มาช่วยชีวิตฉันอีกเราจะเคียงคู่กันตลอดไป
เออ เออ
แต่อีกคนหนึ่งก็คือบอสนะอีกแมตช์หนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าแบบ
เออ แล้วยังวนกลับไปอีกอ่ะ
ยังไปช่วยเหลือเขาอีก เราเราลองทำงานอื่นไหมที่แบบไม่ต้องพึ่งเงินจากเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือหรือไม่ต้องช่วยเหลือเขาก็ได้อันนั้นก็คือการช่วยแล้วครั้งหนึ่งนะ
อืม ใช่แล้วก็หมดกัน
ทุกคน มีชีวิตเป็นของตัวเองนะเจลลี่
จะ ใครอีกอะ
<laughs>
พูดไปเรื่อย
เรียกถึงใจ
เออเราเป็นซีนที่เขาฮึกเหิมที่ก็จะไปช่วยหาตัวเจ้าชื่ออะไร
น้องกาย
น้องกาย
อือฮึ
แล้วเดอะแก๊งก็แบบโอ้โหกระเสือกกระสนที่จะช่วยอะแล้ว power ของหญิงแกร่งเจ๊ไผ่ก็ออกมาแบบว่า ถ้ามึงเอามันกลับกายกลับมาไม่ได้นะ จะถึงมือเจ
ใช่
เดี๋ยวว่าที่นี่ไอ้แก๊งนี้น่าจะมี power อะไรบางอย่างแน่นอนเลยอะ
เจ๊ไผ่เนี่ยต้องมีพลังอำนาจอะไรบางอย่างจ่ริง
ใช มันคือความรักเพื่อนของจริงนั่นแหละอย่างที่บอกว่าแบบทุกสังคมเนาะมันมีเพื่อนมีอะไร
ๆอือหือ
มันจะมีเพื่อนแบบไหนก็ อยากให้รักษาไว้
อือหือ
สำคัญหมดแม้กระทั่งวานเองก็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 ควรจะ
อ่า
เรื่องนี้นำเสนอในเรื่องของความสัมพันธ์แบบครบวงจรนะเพื่อนในเกมเพื่อนที่เรียน
อืม อืม
พี่ทิวอ่ะถ้าพี่ทิวความสัมพันธ์ก็คือเป็นแฟน คือเขานำเสนอครบหมดอะในตัวกายรอบของกายอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เอ อ
ใช่เลย
มันดูแบบ
มันดูจึ้งเกินอ่ะโอเค
อืม
ที่สุดของใจเราอ่ะเราชอบ เราชอบพี่ตุลละกัน
อืม
เรารู้สึกว่าแม่งคนแม่งคนซื่อสัตย์อ่ะคนที่แบบสู้เพื่อนายอ่ะไม่ใช่แค่สู้เพื่อนายด้วย มันคือครอบครัวครอบครัวหนึ่งอ่ะเหมือนนายเป็นปะป่าเราอ่ะถ้าปะป่าเรามีอะไรเราก็แบบไปช่วยเขา
support เต็มที่
เออแล้วด้วยนายเราดีด้วยไงเออเขามีอะไรเขาก็ช่วยเหลือเราตลอดอะไรเงี้ย
อืม
เราชอบพี่ตุลแบบว่าแม่งสู้ยิบตาเออจริง
เคียงบ่าเคียงไหล่
ใช่
อืม
คือมันหาคนแบบนี้ยากไง
ใช่แล้วเขาอยู่กันเหมือนเพื่อนนั้นอ่ะ
ใช่ไหมก็ไม่ได้ถือตัวถือยศถืออย่างอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ
เออ จริง
ฉันก็เลยชอบแบบความแบบ ชอบพี่ตุล
เออ
<laughs> จบแต่จบเลยปะ
จะจบ
แต่จบ
ก็เรื่องของเรื่องอ่ะพูดนี้มันก็จบละ
<laughs> เอ ออ่ะ
โอเคครับก็ไปรับชมกันได้นะครับกับพี่นักเลงที่รักนั่นเองนะดัง iQIYI Only นะตอนนี้ก็ดำเนินมาถึง อี พี ที่หกแล้วนะครับก็มาดูกันเราก็ได้ทาง doo yong a แบบนี้จ้าสนุกสนานคืนเครงห่าวทำไม
ขอโทษนะ มันดึกอ่ะ
<laughs> เออ
อ่ะทุกคนวันนี้ก็ฝากทุกคน คอมเมนต์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกิ้งเป็นกำลังใจให้สองคนด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบา
บาย
ย เคนจิ ถ้ารอบหน้าไม่ตาย กูจะจับมึงไปถ่วงน้ำ
อุ้ย
พี่ทิวหยุด
เลยเหรอ
พี่ทิวกี่ทีก็ไม่ตาย
เออเอามันไปทำเป็นผีไหมแล้วก็เอาไว้ใช้งานเออ
ไปเลี้ยงเหรอ จบ ฉันหาทางออกให้เธอได้แล้วเคนจิ
<laughs> จบเพจิ